เตาไม่ใช้แก๊สครับ ไฟแรงๆ เหล็กหนาๆแบบนี้ใช้งาน สิบ ปีก็ไม่พังครับ
ก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการจุดเตาและวิธีการใช้งานนะครับ ก็มีเพื่อนๆทางบ้านสอบถามเข้ามามากเลยนะครับ ว่าใช้งานอย่างไร น้ำมันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมูเก่านะครับ ที่ใช้แล้วนะครับ น้ำมันที่ใช้ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่น้ำมันพืชเก่านะครับ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ น้ำมันเป็ด น้ำมันหมู น้ำมันไก่นะครับ หรือว่า น้ำมันอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นน้ำมันเก่าสามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงได้ทั้งหมดเลยนะครับผม น้ำมันใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ได้แต่น้ำมันเก่านะครับ ก็คือน้ำมันทุกชนิดนะครับ สามารถนำมาจุดเป็นเชื้อเพลิงได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ในกระบอกน้ำมันตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็ทำการเปิดก๊อกนะครับ เพื่อที่ให้น้ำมันเข้ามาในห้องเสื้อเตา จะเปิดก๊อกครับ ให้น้ำมันเข้ามาในห้องเสื้อเตา พอน้ำมันเข้ามาเต็มบริเวณห้องเสื้อเตาเราก็ทำการปิดก๊อกครับ ทีนี้นะครับ เราก็หากระดาษทิชชู่หรือว่าสำลีหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับนำมาจุดเป็นเชื้อเพลิงนะครับ แต่กระดาษที่ดีก็คือกระดาษทิชชู่และสำลีนะครับ จะทำให้เราจุดไฟง่ายนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับผม จุ่มลงไปเลยครับ ผมก็ใช้เป็น สำลีนะครับ ก็ใส่ไปทั่วบริเวณห้องเสื้อเตา แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ผสมกับน้ำมันหมูนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอามาเท ใส่ตอนจุดเตาครั้งแรกนะครับ ผมจะทำให้เราจุดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ เตาจะติดไวขึ้น ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีนะครับ เตาตัวนี้ก็ติดแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราเข้าทำการจุดไฟเลยครับ เนี่ยครับ พอมันมีไฟลุกมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดพัดลมได้เลยครับ โดยที่เราไม่ต้องรอให้ไฟมันลุกดีๆนะครับ นั่นเนี่ยนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวไฟติดแล้วนะครับผม เพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นไฟนะครับ เพราะว่าจุดตอนกลางวันนะครับ ส่วนควันจากด้านข้างแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเป็นควันจากการทำสีไปนะครับผมใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็จะมีควันนะครับผมหลังใช้งานครั้งต่อๆไปนะครับ ก็จะไม่มีควันแบบนี้แล้วนะครับผม อันนี้เราก็จุดทิ้งไว้เลยนะครับ ให้ควันตัวนี้นะครับไหม้จนหมดไปเลยก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานทำอาหารนะครับผม นี่นะครับก็เป็นลักษณะเตาที่เผาไหม้ได้สมบูรณ์นะครับใช้งานได้ดีนะครับไม่มีเขม่าวควันนะครับผม เนี่ยครับ ไฟลุกเผาไหม้ดีแบบนี้นะครับเราก็สามารถวางตะแกรงทำอาหารได้แล้วนะครับผม จะเห็นว่าระบบไฟนะครับจะเหมือนเตาแก๊สเลยนะครับไม่มีเขม่าวควันแน่นอนนะครับ แล้วก็เตาตัวนี้นะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นอยู่สิบเตานะครับที่จะได้เหล็กหนาแบบนี้นะครับเพราะว่าผมได้เหล็กมานะครับหนามากๆเลยนะครับก็จะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งไปเลยนะครับก็ใช้ไปเถอะครับสิบปีก็ไม่ผุไม่พังนะครับเตาหนาขนาดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะวางตะแกรงและทำอาหารให้รับชม ต้มไก่นะครับผม วางไว้เมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับ น้ำจะเดือดแล้วนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเม็ดน้ำแล้วไวมากครับ ความแรงนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดก๊อกน้ำมันเข้าไปเลยนะครับถ้าเปิดก๊อกน้ำมันเข้าไปไฟก็จะแรงกว่านี้นะครับผม น้ำมันที่เปิดเข้าไปในห้องเสื้อเตาครั้งแรกนะครับจะจุดไฟได้นานถึงสิบห้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูขนาดตัวเตาราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเกิดว่าสั่งไปใช้งานนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวเตาที่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมจะส่งลูกค้านะครับผม สิ่งที่จะได้ไปนะครับก็คือตัวเตาครบชุดนะครับแบบนี้นะครับ อะแดปเตอร์แล้วก็พัดลมนะครับแล้วก็เกียงทำความสะอาดนะครับตรงนี้เป็นช่องใส่พัดลมนะครับนำพัดลมใส่ลงไปตรงนี้นะครับแล้วผมจะมีแท่งกาวสีดำมาให้นะครับและให้อุดตามช่องพัดลมตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานเตาตัวนี้ได้แล้วนะครับผม มาดูตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับผม อ่าดูเหล็กนะครับหนามาก ดูความหนาของตัวเหล็กนะครับผมตัวนี้ก็มีความหนาถึง หกจุดแปด มิลนะครับเกือบเจ็ดมิลนะครับผม ด้านข้างนะครับผมจะหุ้มฉนวนกันความร้อนให้อย่างดีนะครับผมใส่ แผ่นสังกะสีครอบอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นะครับผนังเตาจะเห็นว่ามันจะออกแดงๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยนะครับผนังเตามันจะแดงนะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่ามีอะไรไปโดนนะครับ อย่างเช่นกระดาษนะครับ หรือว่าใบไม้ปลิวไปใส่ตรงนี้ไฟจะลุกนะครับผม ก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหุ้มฉนวนกันความร้อนอย่างนี้แล้วนะครับ ผนังเตาจะไม่แดงนะครับ แล้วก็จะเก็บความร้อนได้ดีนะครับผม นี่นะครับ ก็ครบชุดพร้อมใช้งาน ราคา สองพันห้าร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับ โปรโมชั่น สิบ เตาเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงสามนาที น้ำเดือดแบบนี้เลย เดี๋ยวผมเปิด ก๊อกน้ำมันเข้าไปนะครับเอาเพียงแค่หยดหยดพอนะครับ ไม่ต้องเปิดเยอะนะครับ เอาหยดหยดแบบนี้พอ เตาของเราประหยัดนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เตาประหยัดประหยัดแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถสั่งจองทำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ รีบๆนะครับ มีโปรโมชั่นแค่สิบเตาเท่านั้นนะครับ ตัวเล็กนี้นะครับผม